สวัสดีครับ พบกับหมอ James Badminton นะครับอ่าวันนี้แทนแทนนี่นะครับ ไม้แบตตัวใหม่จากแบรนด์ลีนิงนะฮะ ตัวนี้ก็คือไม้ Blade X เก้าร้อย นะครับ เห็นไหมเห็นไหม อ่าตัวนี้เนี่ยเป็นไม้ที่ผมได้มารีวิวเนี่ยจะเป็นไม้ สาม ยู นะครับ เป็นไม้ สาม ยู จี ห้า เนาะรองรับการขึ้นเอ็นเนี่ยได้สูงสุดถึง สามสิบเอ็ด ปอนด์นะไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าเนาะ ตรงนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางลีนิงไทยแลนด์มากนะครับที่ส่งไม้นี้มาให้ test เนาะก็ไม้ที่ขึ้นมา test ที่เชียงใหม่ก็จะมี สาม ยู กับ สี่ ยู นะสำหรับเจ้า Blade X เก้าร้อย ตัวนี้นะครับ เนาะก็ตัว สี่ ยู จะอยู่ที่แปงนะครับช่องของแปงนะส่วนของผมเนี่ยได้ สาม ยู มารีวิวนะแต่เราก็ได้มีการสลับกันตี test นะอืมก็เดี๋ยวเดี๋ยวไว้มาเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะตัวของผมหลักๆเนี่ยจะพูดไปในตัวของ สาม ยู ซะมากกว่านะครับตัว สี่ ยู เดี๋ยวจะพูดปิดท้ายนิดนึงนะฮะว่าผมตีแล้วรู้สึกยังไงเนาะอืมสำหรับตัวนี้นะฮะ Blade X เก้าร้อย เนี่ยก็เริ่มต้นจากสีสันเลยนะ สีสันก็ชมพูนะฮะ สีชมพูแปรดเลยเนาะตูดเป็นตูดตัวแดงใหม่นะฮะเนี่ย ดูนะฮะบางคนก็ว่าสวยนะฮะบางคนชอบสีนี้นะใครที่เป็นสาวกของสีชมพูเนี่ยน่าจะไม่ผิดหวังเนาะอ่าเป็นสีชมพูนะ สีชมพูดำทองนะฮะ แล้วก็มีตัดเหลืองนะฮะ อ่าดูดิ นี่สวยเนาะ นี่ สวยไหม เออของผมเนี่ยผมว่าผมถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะชอบสีแดงมากกว่านะอ่าทำเป็นสีอย่างนี้เลยเนาะเหมือนสีเสื้อเนี่ยเนาะ แทเอ้ยทองขาวเทาแดงดำเนี่ยผมว่ามันตัดกันเป็นสีของ Ferrari ได้สวยนะฮะแต่เนี่ย เขาเป็น Ferrari สีชมพูนะผมก็ไม่ค่อยเห็นเหมือนกันอาจจะเป็น limited edition อะไรเงี้ยนะหรือไม่เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขาออกสีแดงมาเนี่ยผมว่านะตลาดจีนแตกแน่ไม้ตัวนี้นะ <laughs> โอเค ก็ไม้ตัวนี้เนาะก็มันออกมาเป็นรุ่นของตระกูล Speed นะครับเป็น Blade X เก้าร้อย เนาะก็ก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยรีวิวตัว Blade X เก้าร้อย Sun กับ Moon ไปนะฮะอ่าก็ตอนนั้นก็ได้เกือบปีนึงแล้วเนาะที่ไม้รุ่นนั้นออกมานะครับก็มันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนะสำหรับตระกูล Blade X นะสำหรับผมผมว่ามันคนละเรื่องกันเลย <laughs> มันมันไม่เห็นจะเกี่ยวกันเลยนะแต่ว่าด้วยเทคโนโลยีด้วยอะไรเนี่ยเนาะมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามยุคกันแล้วนะแต่ด้วย performance ของไม้แล้วก็รูปทรงของไม้เนี่ยมันรู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปจนแทบจำกันไม่ได้ครับถ้าเพื่อนๆนึกออกก็คือเจ้า Nanoflare แปดร้อย Pro เนาะ สาม ยู เนี่ย หรือว่ากลุ่มตระกูล Nanoflare แปดร้อย Pro เนี่ยมันก็เปลี่ยนไปจนแทบจะจำไม่ได้เลย คนละไม้คนละเทคโนโลยีเลยนะเพราะว่าก่อนหน้านี้มันจะเป็น Nanoflare แปดร้อย ใช่ไหม ซึ่งก็คล้ายๆกัน Nanoflare แปดร้อย กับตัว Blade X Sun Moon เนี่ยเฟรมมันจะเป็นลักษณะเดียวกัน เหมือนอย่างเงี้ยเนาะเออเป็นเนี่ยอันนี้ของไม้อันนี้ไม้ ที เค เอฟ นะเฟรมจะเป็นอย่างเงี้ยแต่มันจะเป็นบางๆเนาะเป็น block frame นะฮะ block frame ที่แบบมี aero หน่อยๆอะไรเงี้ยฮะอ่ะซึ่งพอเอามาเปลี่ยนเป็นจะจะไม่ได้เรียกว่า Pro ด้วยนะนี่คือ Blade X เก้าร้อย ธรรมดาเลยนะอ่าเขาก็เหมือนเป็นรุ่น Pro แล้วแหละผมว่าก็คือรุ่น Pro นะเขาก็เปลี่ยนเฟรมไปหมดเลยนะทั้งวัสดุที่ใช้ทำด้วยเนาะแล้วก็ตัวก้านด้วยนะตัวนี้เนี่ยก้านจะใหญ่ขึ้นนะครับเป็น หกจุดแปด นะ หกจุดแปด มิลลิเมตรนะครับตัวนั้นจะรู้สึกว่าน่าจะเป็น หกจุดหก มั้งนะสำหรับตัว Sun กับ Moon นะนะก็ตัวนี้เนี่ยเฟรมของเขาเนี่ยจะพูดว่ามันเหมือนกับอะไรก็ว่าไป <laughs> คือมันเป็นเฟรมชนิดที่ว่าเหมือนของแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งเลยนะฮะนะเออก็เป็นเฟรมตัดอากาศนะครับดูดิอ่ะ คุณคุ้นไหมคุณคุ้นไหม อ่ะคุณคุ้นไหม เนี่ยอ่ะผมให้ดูใกล้ๆนะ เนาะ เฟรมมันก็จะเป็นเฟรมตัดอากาศทั้งยวงเลยนะฮะเนี่ยทั้งหน้าไม้เลยตัดอากาศเลยแล้วก็หนาๆนะครับหนาๆใหญ่ๆนะ เป็นการเพิ่ม Impact ของลูกนะครับนะ ถ้าใครที่ตามช่องผมอยู่ตลอดเนี่ยก็จะรู้เนาะว่ามันเหมือนกับไม้อะไรอยู่แล้วนะครับนะ ก็มีความคมนะคมเลยเนาะคมทั้งอันเลยแล้วก็หนานะฮะอ่านี่ดูดิ นะครับนะ อ่าแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมีความพิเศษเพิ่มขึ้นไปอีกนะเพื่อนๆนี่เห็นไหมเห็นตรงร่องนี้ไหม อ่าถ้าสังเกตดีๆนะ ถ้าใครที่เคยใช้ในตระกูล Calibar นะครับ เก้าร้อย บี Calibar เก้าร้อย ไอ Calibar หรือตระกูล Calibar เก้าร้อยอะครับ เห็นตรงนี้ไหมเห็นความสวยงามตรงนี้ไหม นี่ เห็นไหมพอเรืองแสงปุ๊บ เป็นไงสวยไหม อ่าโคตรเฟี้ยวเห็นไหมตรงนี้ตรงนี้สวยมากนะข้างล่างเนี่ย นะ อืมก็มันก็จะใส่เทคโนโลยีมาเนาะ เอช ดี เอฟ Shock Absorption System นะครับซึ่งเพื่อนๆก็จะรู้อยู่แล้วเนาะว่ามันช่วยดูดซับเนาะ Sharp Wing นะครับ Sharp Wing Frame นะแล้วก็ Headlight นะเป็นหัวเบานะครับหัวเบาแล้วก็ใส่ Accelerate Tech ลงไปเทคโนโลยีนะครับคาร์บอนเนี่ยก็จะเป็น ที บี Nano บวก เอ็ม สี่สิบหก นะบวก Ultra Carbon นะก็เป็นคาร์บอนเหมือนจะดีกว่าตัว Sun กับ Moon อีกนะตัว Ultra Carbon เนี่ยนะจำไม่ค่อยได้แล้ว Sun กับ Moon ใช้คาร์บอนอะไรแต่น่าจะตัวนี้น่าจะพัฒนาขึ้นนะครับนะดูแค่เฟรมไปเนี่ยกับสีสันเนี่ยก็โอ้โหวันแรกที่ที่เขาส่งมาให้ให้ผมได้ลองเหวี่ยงนะยังไม่ได้ใส่ grip อะนะเหวี่ยงไม้กับ เอ็น อันนี้ขึ้นเป็น เอ็น Li-Ning number one นะสี่ปม นะไอ้อันนี้เขาขึ้นสองปมให้ นี่ขึ้นเป็น number one สองปมเนาะ ไม่ใช่สี่ปมผมก็ว่าเอ๊ะทำไมตอนตีแล้วมันดูแข็งแข็งแปลกๆ <laughs> นะยี่น่าจะเป็นยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับนะตัวนี้นะ อืมขึ้นเป็น number one ก็ตอนที่เหวี่ยงดูอ่ะ feel ครั้งแรกที่เหวี่ยงเนี่ยผมรู้สึกดีมากนะไม้ตัวนี้รู้สึก feel เหมือนสมัยที่ได้ Nanoflare แปดร้อย Pro มาตีเลยช่วงแรกนะ feel โคตรดีเลยครับคือมันจับดูครั้งแรกเหวี่ยงดูเนี่ยมันรู้สึกว่า เฮ้ยนี่ สาม ยู จริงเหรอเชื่อตัวเองนะมันไม่น่าใช่ สาม ยู มันไวมากครับมันมันไวมากไม้ตัวนี้ แล้วก็หัวเนี่ยมันมีมีการทิ้งไปที่หัวนะเพราะว่า frame มันตัดอากาศมันไวนะ เออแล้วก็ก้านเนี่ยแข็งประมาณหนึ่งเลยดัดดูครั้งแรกเนี่ยรู้สึกว่าแม่งใกล้แปดร้อย Pro มาก ใกล้มากก้านเนี่ยนะอืมเป็นการเป็นไม้ดาดหัวไวนะแล้วก็มี frame ตัดอากาศนะครับนะแล้วทีนี้เนี่ยผมก็เลยเพราะว่าผมมีแปดร้อย Pro อยู่แล้วผมก็เลยเอามาเทียบนะฮะ เหมือนกันอย่างกะเกะนะครับ <laughs> ต้องพูดงี้แต่ว่าแต่ว่าเออมันไม่ได้เหมือนกันทั้งหมดนะผมว่ามันไปใกล้กับตัวพันแซดมากกว่านะโดยการโดยโครงหรือว่าโดยโดยทรงลักษณะของไม้นะโดยทั่วไปเนี่ยมันไปใกล้กับตัว Nanoflare พันแซดซะมากกว่านะซึ่งตอนนี้ผมไม่มีนะครับพันแซดอะแต่ว่าตอนที่อยู่กับตัวตอนนี้จะเป็นแปดร้อย Pro นะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเนี่ยเพื่อนๆดูนะ อันนี้ความยาวโดยรวมนะไม้เนี่ยความยาวปกตินะฮะ นี่ยาวปกติเนาะเดี๋ยวจะให้เทียบนะพันแซดก็ยาวเท่ากับแปดร้อย Pro นะ อ่ะแล้วดูนี่ฮะเริ่มต้นเท่ากันนะ นี่ฮะถ้าคุณเดี๋ยวผมจะแปะ รูปไว้ให้นะว่าตอนที่เทียบกับพันแซดเนี่ยมันเป็นลักษณะไหนเนาะซึ่งตัวตัวของ Blade เก้าร้อยเนี่ย มันจะเหมือนพันแซดครับนะ คือก้านเนี่ยจริงๆก้านเขาเนี่ยมันเท่ายาวเท่ากันนะยาวเท่ากันกับแปดร้อย Pro เนาะ ตัวก้านเนี่ยเท่ากันนะ แต่ว่ามันจะมีต่างกันตรงเนี้ยนะ ต่างกันตรงที่ระยะนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะเหมือนพันแซดนะเบรดเก้าร้อยเนี่ย คือด้ามจับจะยาวนะด้ามจับยาว นะแล้วก็ตรงเนี้ยหัวเฟรมเขา จะสั้นกว่าของแปดร้อย Pro เนาะแต่ว่าโดยรวมเนี่ยถ้าจับ ปลายไม้นะฮะมันจะได้ความยาวเท่ากันนะแต่ถ้าจับต้นไม้เนี่ยแล้วคุณโบกโบกดูเนี่ยมันจะคล่องตัวนะสำหรับตัวเบรดเก้าร้อยใครที่มีพันแซดอยู่อ่ะผมว่าตัวเนี้ย เหมือนเลยเฟรมแม่งเหมือนเลย นะ ยกเว้นด้านล่างนะที่มันไม่เหมือนกันนะครับก็คือมีความคล่องตัวนะ โบกโบกระยะ จับสั้นเนี่ยมันจะไวมากนะเหมือนเหมือนตอนที่จับพันแซดนะครับแต่จับยาวเนี่ยก็จะเป็นไม้บุกนะเป็นไม้บุกนะแต่จับสั้นก็จะเป็นไม้ดาดนะเป็น character คล้ายพันแซดนะส่วนสำหรับแปดร้อย Pro เนี่ยก็จะ character เฉพาะตัวของเขานะครับความแข็งก้านเนาะความแข็งก้านถ้าเทียบกันเนี่ย ผมสำหรับผมเนี่ยแปดร้อย Pro เนี่ยถือว่าก้านแข็งนะครับแข็งระดับหนึ่งเลยแต่ไม่ได้แข็งโป๊กนะ อืม ตอนดัดนะ ผมว่าตัวเท่ากันนะ มันเท่ากันแต่มันน่าจะงอกันคนละจุดอะ ผมเทียบไม่ถูกนะ แต่ว่ามันดัดดัดง่ายพอๆกันนะ ไม่ใช่ดัดง่าย ดัดระดับพอๆกันระดับเดียวกันนะความแข็งมันจะไม่ได้แบบเหมือนตอนที่ผมดัด Halbertec มันจะมีอ่อนกว่านิดนึงนะนะ Halbertec เป็นไม้ control ก็จริงนะ แต่ว่าก้านมันจะอ่อนกว่าพวกตระกูลไม้ดาด speed อะนิดนึง อันนี้ตัว ที เค เอฟ สาม ยู ผมนะ อืมอันนี้ยังอ่อนกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับตัวนี้นะเป็นก้านกลางไปแข็งแต่ว่าอ่อนกว่าไม้ดาดสองตัวนั้น เอาไม้เก่ามาพูดสักนิดนึงนะ Brave สิบเอ็ด อาร์ กับ Brave สิบเอ็ด นะครับ อ่าอันนี้ผมเพิ่งได้มานะ Brave สิบเอ็ด ตัวนี้นะครับ ไม้ในตำนานนะพอดีช่องตูม เก้าเก้า เขาปล่อยในไลฟ์สดนะครับ ผมก็เลยไปสอยมานะครับ Badminton Travel เขาได้รีวิวไปเนาะไม้นี้ โหแม่งสุดยอดอะผมได้ลองแล้วเนาะซื้อต่อมือสองเข้ามานะแต่สภาพก็โอ้โหดูดีเลยสำหรับ Brave สิบเอ็ด นะ อืมตอนนี้นี่หายากมากแล้ว นะโอ้โหแบบอันนี้เป็น สี่ ยู นะ เห็นนี่ไหม บี เค เอ นี่นะฮะสัญลักษณ์ของ สมาคมแบดมินตันเกาหลีนะฮะ Badminton Korea Association เนี่ย ไม้สมัยนั้นนะเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะฮะ นะ บี เค เอ อย่าไปนึกว่ามันเป็นไม้ของเกาหลีนะมันเป็นไม้ made in ไต้หวันนะครับ สิบเอ็ด อาร์ เนี่ยยุคใหม่เนี่ยไม่มีนะฮะ เนาะอย่างพวก เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดสิบ เอ็ม เอ็กซ์ แปดสิบ เนี่ยก็ยังพอให้เห็นได้บ้างนะ โคตรดีอ่ะ บอกเลยโคตรดี <laughs> สำหรับไม้ speed ในยุคนั้นนะ พอมายุคนี้แล้วขึ้น N Kizuna หกสิบสาม สุดๆ บอกเลย สิบเอ็ด อาร์ ก็ตอนนี้ก็จะเป็นไม้ speed เนาะแต่ตัวนี้เป็น speed ยุคเก่านะ speed ยุคเก่าที่ ก้านเนี่ยมีความอ่อนนะครับ มีความไม่ไม่ได้แข็งมากนะ เพราะว่าจะแฝงไปด้วย character ของไม้บุกนะสำหรับ Brave Sword สิบเอ็ด อาร์ เนี่ยตัวนี้ผมเหลืออยู่ไม้เดียวเนาะเป็นไม้ที่ เล่นบุกดีแล้วก็เล่น speed ดีนะ character ของไม้ความยาวอะไรของไม้เนี่ยมันจะเหมือนตระกูลพันแซดนะเนี่ยดูดิ เนี่ยมันเริ่มต้นนะ เนี่ยถ้ามาเทียบกับเบสเก้าร้อยเนี่ยมันจะดูคล้ายๆกันเลย นะแต่ก็ไม่ได้คล้ายสักทีเดียวนะครับนะแต่ว่าอืมสิ้นสุด อะไรเท่ากันนะจะคล้ายๆ character เหมือนพันแซดเขาจะให้แบบเหมือนกับจับปลายเป็นบุก จับสั้นเป็นเร็วอะไรเงี้ยฮะสำหรับไม้ตัวนี้นะอืมแต่ว่า frame ตัวเนี้ย มันก็จะเป็น frame ตระกูล Brave Sword ที่ไม่ได้เหมือน Brave Sword ทั่วไปนะจะอ้วนกว่าทั่วไปนะตัดพวกนั้นไปเรามาพูดเจ้านี่ดีกว่าเบสเก้าร้อยนะครับนะ ก็ character เนี่ยเปลี่ยนไปจนแทบจำไม่ได้นะอืมถามว่ามันอยู่ระหว่าง เก้าร้อย Sun กับ Moon ไหม ผมว่าแม่งคนละเรื่องเลยอะคนละไม้ดีกว่า อืม ยืมชื่อ Blade X มาใช้เฉยๆแต่ผมว่า feel ตีแม่งคนละเรื่องเลย Sun มันก็จะก้านอ่อนกว่านี้อ่ะอื ซัน สี่ ยู นะ ซันจะก้านอ่อนกว่านี้มันก็เลยเป็นในเชิงแบบมีการหน่วงช่วยมีการอะไรเงี้ยนะอืมมีมันจะมีหน่วงช่วยนิดนึงแล้วก็เพิ่มแรงบุกนะครับเป็นตระกูลไปในทาง block frame มากกว่า feel จะไปทางนั้นมากกว่าเนาะแต่เนี้ยจะเป็น feel แบบฟึบฟึบนะตัดอากาศชัดเจนนะครับแล้วก็มีความหนักที่หัวนะ น้ำหนักเนี่ยรวม grip รวมเอ็นเนี่ยตัวนี้จะอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า กรัมนะครับสำหรับไม้ผมเนี่ยนะเออผ่าน grip Extra ทับไปเนี่ยเนาะ balance เนี่ยผมตั้งไว้ที่แถวแถวตัว D นะตรงคำว่า Blade X เนี่ยนะ balance ผมอยู่ตรงตัว D นะ อืมอยู่ตรงนี้เนาะของผมเนี่ยตัว Nanoflare เนี่ยแปดร้อย Pro เนี่ยผมจะตั้งไว้ตรง เอ เอฟ นะตรงคำว่า Shaft นะอืมซึ่งซึ่งมันก็ผมตั้งไม่เท่ากันแหละเนาะตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่น้ำหนักประมาณร้อยกรัมสำหรับแปดร้อย Pro นะผมถึงจะโฮมันได้นะอืมความคล่องตัวประมาณร้อยกรัมเนี่ยผมผมจับมันแล้วผมรู้สึกโอเคนะสำหรับ Nanoflare แปดร้อย Pro สาม ยู นะแต่ตัวนี้เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องดันน้ำหนักไปถึงร้อยกรัมก็ได้ผมอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า กรัมเนี่ยผมก็โฮมันได้แล้วนะครับแล้วก็ balance เนี่ยถ้าเทียบกันเนี่ยตัวนี้จะได้สูงกว่าตัว Nanoflare ด้วยเนาะถ้าถ้าเทียบกันเนาะตัวนี้เนี่ยถ้าวัดเนี่ยเนาะมันจะอยู่ตรงตัว D นะแต่ถ้าสำหรับ Nanoflare จะอยู่ตรง เอ เอฟ เนาะงั้นตัวนี้เนี่ยผมโฮมันได้เนี่ยที่ balance ได้สูงกว่าด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นเวลาที่จะบุกจะตบอะไรผมรู้สึกว่ามันง่ายในการที่จะทำให้จิกกว่านะครับโดยที่น้ำหนักมันน้อยกว่าจับสั้นเสียงจะเป็นไง สาม ยู นะอันนี้ Nanoflare แปดร้อย ความไวไม่หนีกันนะหนีกันมาก นี่จับยาวเนาะ นี่ก็จับยาวเวลาจับยาวจะรู้สึกว่าตัวเนี้ยหน่วงกว่าเพราะหัวมันหนักกว่า นะ balance มันสูงกว่าเนาะก็จะช้ากว่านิดนึงถ้าอยากจะให้มันลงไปเนี่ยผมก็อาจจะต้องถ่วงเอาอะไรมาถ่วงตูดเพิ่มนิดนึงแต่ก็โอเคแหละนะเวลาตีก็รู้สึก feel มันไม่ได้หนีกันมากนะสองไม้เนี้ยผมเคยรีวิว Nanoflare แปดร้อย Pro ไว้ยังไงผมก็รู้สึกว่าตัว Blade เก้าร้อยเนี่ยก็ feel คล้ายๆอย่างนั้นเลยเวลาเล่นนะเกมโดยรวมถือว่าเป็นไม้ all around นะอยู่หลังก็บุกได้ทุกระยะนะครับแล้วก็สำหรับ performance นะลูกเซฟก็ไม่ได้ดูยากอะไรนะเซฟเซฟกระชากนะลูกงัดเนี่ยก็ไม่ได้ดูล้นด้วยนะสำหรับไม้นี้นะก็พอดีนะครับทีนี้เนี่ยไม้มันเป็นไม้ใหม่นะก็อาจจะค่อนข้างช่วยนะ N number one เนี่ยอาจจะแข็งไปสำหรับบางคนนะแต่สำหรับผมเนี่ยถ้ามาขึ้นไม้นี้ก็ทำให้มันไม่ล้นนะครับก็รู้สึกว่าวางอะไร control อะไรได้แม่นดีบุกก็บุกดีนะบุกแรงหนักนะครับแล้วก็ลูกลงไวนะบุกได้ทุกระยะนะบุกก็แน่นนะครับแม้จะเป็น frame ตัดอากาศนะแต่จะตึกมาที่แขนนิดนึง เพราะมันเป็น number one นะอาจจะต้องไปเปลี่ยนเอ็นนิดนึงนะถ้าถ้าจะใช้นะครับทำได้ง่ายเหมือน Nanoflare แปดร้อย Pro ไม่ไม่ได้รู้สึกว่ามันยากเหมือนตัวตระกูลพัน แซด เท่าไหร่แล้วก็การ defense เกมรับนะวางกลับได้ง่ายนะครับวางเรียกเน็ตกระแทกกลับสวนอะไรเงี้ยทำได้ง่ายนะสำหรับตัว สาม ยู นะก็พอๆกับอารมณ์ประมาณแปดร้อย Pro อะแต่ว่าตัว สี่ ยู จะทำได้คล่องกว่านะอืมอันนี้อาจจะแอบเมื่อยมือนิดนึงนะเวลาเกมรับไวๆนะเวลาเขาสวนไวบางทีมันอาจจะไม่ทันนะถ้าไวจัดๆเนี่ยเขาตบมาไวมากๆหรือเขาดาดมาไวมากๆเนี่ยยังไงก็ต้องเป็น สี่ ยู อ่ะนะอย่างไงก็ต้องเป็น สี่ ยู นะทุกอย่างเลยมันก็ตาม character ไม้อะ สาม ยู มันน้ำหนักมากกว่าเห็นไหมมันก็ต่อให้เป็นเนี่ยพัฒนาเฟรมตัดอากาศมันดีแค่ไหนอะสุดท้ายถ้าถ้าแรงคุณเล่นวันละ สามสี่ เกมเงี้ยเกมแรกจะไม่ค่อยมีปัญหาหรอกนะอืมถ้าลูกตื้อๆจะไม่ค่อยมีปัญหาหรอกถ้าลูกพุ่งๆเนี่ยเกมหลังๆเนี่ยผมว่าไม่ไหวละเอออาจจะเหนื่อยแล้วนะเกมสามขึ้นไปเนี่ยหมดนะครับไม้ สาม ยู เนี่ยเพราะฉะนั้นคุณก็ควรมีทั้งไม้ สาม ยู ไม้ สี่ ยู ไว้เล่นสลับบ้างก็น่าจะดีนะเป็นการทุ่นแรงให้มันได้พักผ่อนบ้างข้อมือหัวไหล่ข้อศอกเนี่ยนะอย่าไปใช้งานมันมากเจ็บมาก็พักนานนะครับ แล้วตัวเนี้ยถามว่าเอ้า มันเหมือนพันแซดเอาแล้วแล้วตีมันมันมันจะใช้งานยากเหมือนพันแซดที่เขาบ่นกันไหมเนี่ยเอออันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ผมสัมผัสกับตัวเลยนะว่าเฮ้ย แม่งออกแบบเหมือนพันแซด แต่ไม่ได้ใช้งานยากเหมือนพันแซดนะครับ อืมแปลกมากนะ T-joint เนี่ยก็เท่ากันนะขนาดเนี่ยก็คือตบหนักเหมือนกันเห็นกับตระกูลพันแซดกับแปดร้อยโปรนะ T-joint เทียบเท่ากันเลยนะรู้สึกว่าตบแดนหลังก็คือบุกได้ดีเทียบเคียงกับแปดร้อยโปรเลยนะตบหนักพอๆกัน feel เนี่ยมันต่างกันอยู่แล้วเพราะเอ็นมันขึ้นต่างกันนะ อืมขึ้น number one เนี่ยถ้าให้แนะนำผมจะขึ้นเอ็นที่มันน่าจะ soft กว่านี้นิดนึงนะ number one มันจะดูแข็งไปหน่อยสำหรับไม้ตระกูล speed นะครับผมรู้สึกว่ามันอาจจะสะท้านกลับนิดนึง อืม number one ผมจะชอบเอาไปขึ้นพวกไม้บุกหรืออะไรอย่างนั้นมากกว่า นะถ้าอันเนี้ยถ้าได้เอ็นอย่าง Ultimax หรือว่าเอ็นอะไรที่มัน base เอ็นมันนุ่มกว่านี้ผมว่าตัวนี้จะดีมากๆเลยตอนตบแต่นี่จะตบแล้วจะรู้สึกว่ามันแข็งๆมาตึกๆมาที่มือนิดนึงนะแต่ผมว่ามันมันมันน่าจะเป็นที่เอ็นแหละเอ็นแข็งๆที่มันใช้กับเฟรมหรือว่าไม้หัวเบาหรือว่าเฟรมบางๆเนี่ยบางทีมันจะสะท้อนกลับมาที่เรานะมันอาจจะต้องหาเอ็นนุ่มๆหน่อยแต่ performance โดยรวมเนี่ยถ้าตัดเรื่องความนุ่มอะไรออกไปเนี่ยนะคือมันนุ่มนะไม่ใช่ไม่นุ่มนะถ้าเอ็นมันดีเนี่ยผมว่านุ่มแน่นอนนะอาจจะเปลี่ยนเป็นตัว เอ็น หกสิบห้า อะไรอย่างนี้ก็ได้นะของ Li-Ning นะนั้นรู้สึกว่ามันจะนุ่มกว่าตัว number one นะหรือไม่ก็ใช้ Ultimax อะไรพวกนี้นะแต่ว่าตอนตีเนี่ยส่ง power หรือว่าส่งพลัง นะความไวในการดาดอะไรเงี้ยมันคล้ายๆกับแปดร้อย Pro เลยนะแปดร้อย Pro มันดาดพุ่งยังไงนะตัวนี้ก็ทำได้ที่ดีเทียบเคียงเลยนะครับนะสำหรับคนที่ชอบที่จะไปในสายของแบรนด์ Yonex เขาอาจจะเลือกเป็นแปดร้อย Pro เนาะแต่สำหรับคนที่เป็นสาย performance นะแรงเยอะหน่อยเนาะแรงเยอะหน่อยไม่ได้ต้องการพึ่งแบบไม้เบานะแต่ว่าอยากได้แบบตบหนักๆนะอยากเล่นได้ all around นะลูกตื้อไม่มีปัญหาอะไรเงี้ยนะที่ผมมักจะเคยอวยแปดร้อย Pro นะก่อนหน้านี้แต่ผมไม่ได้อวยนะมันพูดจริงก่อนหน้านี้ว่าไม้มันดีจริงนะแต่สำหรับตัวนี้เออมันมันมันออกแบบมาแบบว่ามันอยู่ตรงแปดร้อย Pro กับพันแซดอ่ะเออแต่ว่าเวลาจับสั้นเนี่ยมันคล่องตัวเหมือนพันแซดนึกออกไหมแต่ว่าเวลาจับกลางจับยาวหรือจับ โดยรวมของไม้เนี่ยผมรู้สึกว่าการใช้ข้อมืออะไรเนี่ยมันไม่ต้องพยายามเหมือนพันแซดมากนะพันแซดมันอาจจะต้องใช้แบบการ stick smash หรืออะไรที่หรือว่าใช้การกระโดดช่วยเยอะๆอะไรเงี้ยไหมหรือใช้ข้อมือเยอะหรือว่าบางคนจะรู้สึกว่ามันแข็งอะไรเงี้ย แต่ผมสำหรับผมเนี่ยรู้สึกว่าไอตัว Blade เก้าร้อยเนี่ย feel มันไปคล้ายกับตัว แปดร้อย Pro ซะมากกว่าสำหรับความไวมันมันไม่ได้หนีกันมากอะสองไม้เนี่ยความตามมือมันเท่ากันนะใกล้กันมากเลยจนแยกแทบจะไม่ออกเลยสองไม้นี้นะครับใครที่ชอบตระกูลหรือใครเป็นสาวกลีนิงนะ ชอบลีนิงก็ไปตัวนี้นะครับ Blade เก้าร้อยใครที่ชอบ Yonex ก็มาตัวนี้นะครับ Nanoflare แปดร้อย Pro นะถ้าเทียบนะ ไม้ สาม ยู อ่ะตอนนี้ ถ้าเทียบตอนนี้ผมมีแค่สองไม้มามี ที เค เอฟ ของเตเตวานเนาะ สาม ยู กับตัว แปดร้อย Pro สาม ยู เนี่ยนะถามว่าชอบตัวไหนที่สุดตอนนี้เนี่ยของผมผมก็จะชอบ แปดร้อย Pro เพราะว่าตัวนี้จะรู้สึกว่ามันเหนื่อยไปนิดนึงค่อนข้างกินแรงนะ ที เค เอฟ เตเตวานเนี่ยผมดึงน้ำหนักมันขึ้นไปเยอะมากนะ ที เค เอฟ เตเตวานเกือบหนึ่งร้อยห้ากรัมอ่ะถึงจะใช้มันได้นะแต่ว่าตีโดยรวมเนี่ยตีแค่วันละเกมสองเกมเนี่ยผมก็หมดแล้วนะสำหรับตัวนี้นะมันค่อนข้างหนักนะครับเป็นไม้บุกแหละไม้บุกเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าจะใช้ สาม ยู เนี่ยก็เชียร์ให้ไปใช้สองตัวนี้มากกว่านะครับนะถ้าใครชอบไม้ all round speed นะ all round speed ที่ทำได้ทุกแบบนะ มีเฟรมตัดอากาศด้วยนะ ฟังเสียง เนี่ยไม่ต่างกันเลยไหมเนี่ยยับ เนี่ย เนี่ยยับหน้าเน็ตเนี่ยปัด เนี่ยเห็นไหมสองไม้เนี่ยเสียงไม่ต่างแล้วคุณฟังเสียงเตเตวาน มันจะมีความ คือเตเตวานมันก็ตัดอากาศนิดนึงอะนะนี่ Brave Source สิบเอ็ดนะนี่ไวมาก คุณ Brave Source จะเป็นอย่างนี้เสียงไหม นี่ สิบเอ็ด อาร์ อืมนี่ สิบเอ็ด อาร์ ก็จะคนละแบบกันนะเพราะว่ามันออกแบบเฟรมต่างกันเพราะฉะนั้นเสียงมันก็จะมีนิดนึงแหละที่มันต่างกันนะครับนะสำหรับ Blade เก้าร้อยเนี่ยเหมาะกับใครผมว่าไม่ได้เหมาะกับมือใหม่นะไม่ได้เหมาะกับมือใหม่ถ้ามือใหม่อยากเชียร์ให้เป็น สี่ ยู เลยนะ สี่ ยู เพราะว่าอะไรรู้ไหมผมไปลองของแปลงไม้ไหม สี่ ยู ทำได้ทุกอย่างนะครับเหมือนกับ แปดร้อย Pro สี่ ยู เช่นกันนะเหมือน แปดร้อย Pro สี่ ยู เช่นกันแต่ว่าสิ่งที่ต่างผมรู้สึกว่าแดนหลังทำได้ดีกว่านะเราจะไปบอกว่ามันเหมือนกันหมดเนี่ยมันก็ไม่ได้นะเพราะว่าผมรู้สึกว่าตัวทิ้งหัวเนี่ยสำหรับ Blade เก้าร้อยเนี่ยนะ มันออกแบบมาให้แบบเราไม่จำเป็นต้องดึงน้ำหนักมันขึ้นเพื่อที่จะให้ให้ balance มันลดลงมากนักอะถึงจะโฮมันได้นึกออกไหมเพราะฉะนั้นมันจะได้ balance ที่สูงกว่ามันเวลาเวลาเอาไปถือเนี่ยแล้วจับปลายไม้ตบเนี่ยผมรู้สึกว่ามันทิ้งหัวกว่าตัว แปดร้อย Pro เพราะฉะนั้นเวลาตีจริงๆเนี่ยอยู่หน้าคือไวมากนะสำหรับ สี่ ยู อ่ะนะถ้าจับสั้นนะถ้าจับยาวอยู่หลังลูกตบผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เสียเปรียบตัว แปดร้อย Pro อ่ะ แปดร้อย Pro บางทีลูกตื้อหรืออะไรเงี้ย สี่ ยู มันเริ่มมีปัญหาแล้วนะต้องเค้นนะครับ แปดร้อย Pro ต้องเค้นใส่แรงเข้าไปเยอะขึ้นนะ แต่สำหรับตัว Blade เก้าร้อย สี่ ยู เนี่ยโคตรดีนะทั้งไว ทั้งตบแรงจะเป็น attack speed ซะมากกว่าอืมมันจะเป็น attack speed เลยจะไม่ได้ถือว่าเป็น all around สำหรับผมนะ สี่ ยู นะเพราะฉะนั้นถ้าเทียบกับตัว h a l b e r t e c เก้าพัน เหรอ feel คนละจะคนละแบบกันนะอันนั้นผมยังรู้สึกว่ามันตัดอากาศไม่ได้ไวเท่านะ ไม่ได้ไวเท่าอืมผมรู้สึกว่าตัว h a l b e r t e c เก้าพัน มันจะเป็น control and speed นะครับ มันไม่ใช่ power มันดู block frame ก็ก็ก็ใช่นะ มันเป็น block frame เนี่ย แต่ว่าด้วยความที่มันเป็น สี่ ยู เนี่ย power แดนหลังผมว่ามันยังเบาไปนะ แต่ถ้าเป็นตัว Blade เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันตบได้ไม่แพ้ตัว Blade เก้าร้อย Sun เลยอะสำหรับ สี่ ยู นะ มันจะมีความละเอียดอ่อนนิดนึงนะ คือ เก้าร้อย Sun เนี่ยก้านเขาจะอ่อนกว่านะ แล้วก็หัวจะเป็นลักษณะ block frame มากกว่า ตบมันก็อาจจะรู้สึกแน่นๆนะ ถ้าถ้าเลือกเอ็นได้ถูกนะครับ เออ แต่ถ้าตัวนี้เนี่ย คือมันจะอาศัยลักษณะว่าวงสวิงมันลงได้เร็วนะครับ หน้าไม้มันลงได้เร็ว ความตบอาจจะไม่ได้แน่นเท่า เก้าร้อย Sun นะ แต่ตบที่มันมี speed อะตบเร็วหรือว่าตบเต็มวง แล้วเราใส่วงมาเต็มๆ ผมว่ามันก็ไม่ได้เบาเลยนะ อืม โดยเฉพาะถ้าเทียบกับ แปดร้อย Pro ผมรู้สึกว่ามันยังแรงกว่า แปดร้อย Pro ไปนิดนึงด้วยซ้ำนะ อืม แต่ถ้าเอาแน่นๆเนี่ยมันก็คงต้องเป็นแบบ เก้าร้อย Sun มั้ง อืม frame ก็จะต้องแบบเป็น block frame ตั้งหน่อยมันจะได้เพิ่มความแน่นของลูกเข้าไปนะ เพราะว่าอันนี้มันก็จะเน้นแบบดาดซะส่วนใหญ่เนาะ ก็ไม้นี้เนี่ยถ้าให้เชียร์เนี่ยก็เหมาะไปทางคนที่มีความแข็งแรงระดับหนึ่งนะฮะถึงจะถือไม้ สาม ยู ได้เนาะ เพราะมันก็ไม่ได้ถือว่าหนักเหมือนไม้ สาม ยู สมัยก่อนแล้วนะที่มันจะช้าหรือว่าเป็นไม้เน้นทุบเน้นบุกนะที่เป็น สาม ยู เชิง speed ที่ผมว่าออกแบบมาสำหรับ คนยุคนี้กับเกมยุคนี้ที่มันมีความไวเพิ่มขึ้นกว่าสมัยก่อนนะความคล่องตัวอะไรก็จะต้องเพิ่มขึ้นด้วยนะจะใช้ สาม ยู แบบสมัยก่อนนี่ก็น่าจะเหนื่อยนักกีฬานะครับก็ถ้าคนมี skill แล้วเนาะสามารถถือไม้หนักให้มันรู้สึกว่าเบาได้ ภาษานักแบดก็คือคุณเรียนรู้วิชาตัวเบามาแล้วนะกำหลวมๆแล้วกูเหวี่ยงไม้ได้เร็วอะไรเงี้ยนะเปลี่ยนทิศทางไม้ได้เร็วนะโดยการไม่ต้องกำแน่นมากอะไรเงี้ยนะเออถ้าคุณมี skill พวกนี้แล้วเนี่ยก็น่าจะใช้มันได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังรู้สึกว่ายังไม่มั่นใจ สี่ ยู อาจจะเป็นตัวเลือกไปก่อนนะสำหรับมือสมัครเล่นหรือว่ามือใหม่นะครับก็คิดว่า สี่ ยู ไม่ได้ตียากนะครับเทียบกับตัวพันแซดเนี่ย สี่ ยู ตัวนี้ยังตีง่ายกว่าพันแซดนะครับนักกีฬาตอนนี้นะกีฬาตอนนี้ก็ยังไม่เห็นใครใช้นะเพราะไม้เพิ่งออกมาสีชมพูนะ ไม่รู้ว่าทีมชาติเราจะได้ใช้ไหมเนาะน้องพิงค์นะครับน้องพิงค์ซึ่งล่าสุดเขาใช้เป็นตัว Blade X เก้าร้อย Sun นะน้องพิงค์ สาม ยู ด้วยเนาะแต่ถ้ามาใช้เป็นสีชมพูก็ตามชื่อเลยนะพิงค์นะครับชมพูนะฮะโอเคไม่รู้ว่าเกี่ยวอะไรกันโอเค <laughs> ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับรีวิวตัว Blade เก้าร้อยนะก็ถ้าคนที่เป็นนักกีฬาเนี่ยชอบแน่นอนผมการันตีเลย คนที่เขาเป็นชอบนักกีฬาและชอบไม้สาย speed attack control อยู่ในไม้เดียวกัน control อาจจะไม่ได้จัดมากนะ แต่ speed attack แน่นอนตัวนี้แล้วก็ all around ได้ทั้งคอร์ตนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้ววันนี้ก็พูดมาเยอะแล้วเนาะก็ หมอ James Badminton ยังรับขึ้นเอ็นอยู่นะที่เชียงใหม่เนาะเดี๋ยวสักพักนึงก็อาจจะเปิดขึ้นทั่วประเทศนะครับเร็วๆนี้แหละนะแต่เมื่อไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาแจ้งอีกทีนึงนะครับนะก็มี member ช่องแล้วนะถ้าใครที่อยากมาขึ้นเอ็นด้วยราคาที่ถูกลงกว่าเดิมนะครับก็อาจจะต้องสมัครเป็น member ช่อง วี ไอ พี ขึ้นเอ็นนะครับแต่ถ้าใครอยากจะสมัครไว้ดูเนื้อหานู่นนี่นั่นที่หมอไม่ได้เอาออกข้างนอกหรือว่าหมอเป็นเนื้อหาพิเศษนะซึ่งเดี๋ยวจะทยอยผลิตให้เพิ่มนะช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะดึงเข้ากลุ่มนะครับใน Facebook ด้วยเนาะแล้วก็เดี๋ยวก็จะเพิ่มเนื้อหาพิเศษเข้าไปนะครับก็มันก็ไม่ได้แพงมากนะก็ราคา วี ไอ พี ก็ราคากาแฟแก้วหนึ่งนะต่อเดือนนะครับนะไม่ถึงกาแฟด้วยซ้ำห้าสิบหกสิบบาทนะกาแฟแบบนี้แก้วเท่าไหร่อ่ะเจ็ดสิบบาทแล้วนะครับก็โอเคสำหรับวันนี้เนาะก็หมอ James Badminton ลาไปก่อนนะครับถ้าใครมีอะไรสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติมก็ทิ้งคำถามไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ